ครับขณะนี้ช่างกำลังเข้าหลังเครื่องนะฮะ ก็ได้ใส่อุปกรณ์วิดีโอ balance นะครับ เป็นตัวแปลงUTP to BNC นะครับ พอเดินสายนี้จะใช้สายเป็น UTP ซึ่ง ถ้าเป็นเดินระบบอนาล็อกจะได้กล้องถึง 4 ตัวครับ ก็จะไม่เปลืองสายครับ
โน่นั่นแหละ
ครับช่างก็กำลังติดกล้อง
ครับ
อยู่นะครับ
มันติดกล้องอยู่ครับ โน่เกียร์โน่เลยทีเดียวเลย
ครับช่างก็กำลังรวมสายจากจุดรวมอยู่นะฮะ ครับ ห้องนี้ก็ ช่าง2คนนะครับกำลังเข้าสายกล้องอยู่นะครับ
ไงกูฟังมันก็พูดมันก็วางเลย ฟังมันแค่นั้นแหละบอกคุณเนี่ยเบอร์ มันถามว่าเบอร์เราหรือเปล่า ก็บอกว่าทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ ถามว่าใช่มีอะไรอ่ะ